สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคน วันนี้มาพบกันในเรื่องการเขียนย่อความ การเขียนย่อความเป็นการเขียนจากการอ่านเก็บใจความสำคัญของเรื่อง แล้วนำมาเรียบเรียงใหม่ และเขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบของการย่อความ หลักในการเขียนย่อความจะมีด้วยกัน สิบ ข้อ ข้อที่หนึ่งอ่านเนื้อเรื่องอย่างละเอียด ข้อที่สองวิเคราะห์เนื้อหา ข้อที่สามบันทึกใจความสำคัญ ข้อที่สี่ตัดเนื้อหาที่ไม่จำเป็นออกไป ข้อที่ห้าเปลี่ยนคำสรรพนาม ข้อที่หกไม่ใช้อักษรย่อ ข้อที่เจ็ดการเลือกใช้คำ ข้อที่แปดเขียนร่างความ ข้อที่เก้าอ่านทบทวนอีกครั้ง ข้อที่สิบเขียนขึ้นรูปแบบย่อความ รูปแบบขึ้นย่อความมีหกรูปแบบด้วยกันคือ ย่อความร้อยแก้ว ย่อจดหมาย ย่อประกาศ ย่อคำปราศัย ย่อปาฐกถา ย่อคำประพันธ์ รายละเอียดการย่อความรูปแบบต่างๆนะคะ ต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างการเขียนย่อความจากนิทาน หลักของการเขียนย่อความจากนิทานมีอยู่สี่ข้อ ข้อที่หนึ่งอ่านเรื่อง และหาคำตอบ ข้อที่สองลำดับความสำคัญ ข้อที่สามเขียนย่อเรื่องสั้นเรื่องสั้น ข้อที่สี่เป็นคำศัพท์ให้เป็นคำสามัญ แผนภาพการเขียนย่อความจากนิทาน เริ่มต้นจะต้องเขียนเรื่องย่อคร่าวๆก่อน จากนั้นแบ่งหัวข้อ เรื่องนี้กล่าวถึง ใครทำอะไร ทำกับใคร เกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ผลเป็นอย่างไร ตัวอย่างการเขียนย่อความจากนิทาน เมื่ออ่านจบและมาทำตามกระบวนการตามแผนภาพจะได้ดังนี้ เรื่องย่อ กระต่ายทั้งฝูงคิดฆ่าตัวตายเพราะมีความหวาดกลัวในการมีชีวิต จึงนัดกันกระโดดสในวันพระจันทร์เต็มดวง แต่ต้องเลิกคิดฆ่าตัวตายเพราะเห็นกบกระโดดลงสระจึงคิดได้ว่ามีผู้อื่นมีความทุกข์มากกว่าพวกมัน เรื่องนี้กล่าวถึงการปลอบใจเมื่อตกอยู่ในความทุกข์ ใครทำอะไร กระต่ายคิดฆ่าตัวตายเพราะมีความหวาดกลัวในการมีชีวิต ทำกับใคร ทำกับฝูง ที่ไหน สนาม เมื่อไหร่ วันพระจันทร์เต็มดวง ผลเป็นอย่างไร กระต่ายเลิกคิดฆ่าตัวตายเพราะเข้าใจว่ากบมีความทุกข์ เมื่อสรุปตามแผนผังแล้วนักเรียนก็นำมาเขียนในรูปแบบการย่อความรูปแบบร้อยแก้ว เป็นอย่างไรบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลักสำคัญที่ต้องจับให้ได้ในเรื่องเลยคือ เรื่องนี้กำลังกล่าวถึงอะไร ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร หากนักเรียนสามารถสรุปได้ดังนี้ นักเรียนก็จะสามารถเขียนย่อความได้ทุกเรื่องเลย ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ